อ้า อ้า
เจ้าอยู่ซะ
อ้า โอ้ ทรมานเหลือเกิน อ้า
เจ้าทนไปก่อน
อ้า อ้า ท่านชายช่วยด้วย ว้า อ้า อ้า
พี่เชนน่าจะปล่อยโดนมือแน่ๆ
ข้าบอกเจ้าแล้ว
พี่เชนปล่อยมือพี่
ตราบใดที่เจ้าปล่อยมือ เจ้าเจอดี เจ้าลุกขึ้นมาเถิด
พี่เชนปล่อยโดนมือเมื่อกี้พี่
ใช่พี่ลืมตัวไง
เจ้านี่ซื่อบื้อเหลือเกิน ข้าคนมาผิดหรือไม่นี่
ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับพบกับเชนคนหลังข่าวนะครับก็ได้เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เชนด้วยนะครับก็ในค่ำคืนนี้นะครับผมจะกลับมาหาปอบดำอีกครั้งหนึ่งครับที่ผมมา2-3 วันที่แล้วนะครับเหมือนว่าปอบดำเนี่ยมันมีฤทธิ์เดชมากเลยนะพี่ๆ FC ทุกคนแต่ในช่วงเวลากลางคืนเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาจะมีฤทธิ์เดชมากขนาดไหนและผมก็อยากจะรู้มากทำไมถึงมันมีได้กินไก่นะครับไก่ที่เขาได้กินอ่ะผมไม่รู้ว่ามันเอามาจากไหนหรือว่าชาวบ้านเอามาให้นะผมจะซุ่มมาดูนะคืนนี้ซึ่งในค่ำคืนนี้ผมก็ไม่ได้มาเพียงคนเดียวนะพี่ๆ FC ทุกคนเพราะผมก็ได้พาน้องลงมาด้วยนะครับนี่นะครับ
สวัสดีครับผม
ก็ยังมีอีกท่านหนึ่งนะครับคือท่านชายนะครับที่ขาดไม่ได้เลยคือท่านชายนี้ต้องมากับเรานะเพราะมันเป็นช่วงเวลา
พวกเจ้าอย่าเรียกชื่อข้าเลย
เพราะมันเป็นช่วงเวลากลางคืนเนี่ยถ้าเราจะมาทั้งสองคนเนี่ยเราก็กลัวไม่ปลอดภัยนะพี่ๆ
ข้าเอาพวกเจ้าไปอยู่แล้ว
FC ทุกคนก็เลยต้องพาท่านชายมาด้วยนะเพื่อพอท่านชายเขามีวิชาอาคมแก่งกล้ามากนะแค่เราสองคนเนี่ยเพื่อเราถ้าปอบมีฤทธิ์เดชมากเพื่อเราทั้งสองคนเอาไม่อยู่นะเลยต้องพาท่านชายมาด้วยนะพี่ๆ FC ทุกคน
มัวแต่พร่ำเมื่อไหร่จะได้ไปสักที
ได้ครับเอาอย่างนี้นะพี่ๆ FC คนถ้าไม่เป็นการเสียเวลาท่านชายเขาใจร้อนมากแล้วตอนนี้ท่านชายเหมือนกับว่าจะไปเจอปอบดำมากเลยเอางี้เดี๋ยวผมทั้งสองคนทั้งสามคนไปกันเลยนะพี่ FC คน
พวกเจ้าอำข้ามา
ครับผมตอนนี้ท่านชายเขากำลังนำทางเราไปนะน้องหลงไม่ต้องกลัวนะเพราะตอนนี้เรามีท่านชายถ้าเรามาสองคนอะเราอาจจะโดนเล่นงาน
พวกเจ้าเกรงกลัวสิ่งใด มีข้าสองคน
เราไม่ ไปครับท่านชายผมไม่กลัวอยู่แล้วไงในเมื่อท่านชายมากับผมแล้วผมเคย มากับท่านชายครั้งหนึ่งดีที่ผมก่อนที่ท่านชายจะกลับไปนะท่านชายให้ของดีผมมานะผมมากับน้องวินนะโอ้โหแบบ
นั่นเป็นบุญของเจ้า
ครับผมดีถ้าผมไม่มีของติดตัว
เจ้าจงรักษาดีๆล่ะ
ได้ครับของที่ท่านชายให้ผมมานี่ผมจะเก็บไว้อย่างดีเลยครับผมจะไม่ทำให้หายเลยครับ เพราะของสิ่งนี้ปอบดำไม่กล้าเข้ามาหาผมเลยครับ แต่วันนี้ผมลืมเอามาไงท่านชาย
ไม่เป็นไร
ขึ้นแล้วได้พี่
ไป
พวกเจ้ารีบตามมาเถิด
ได้ครับท่านชาย
ข้าอยากเห็นไอ้ปอบที่ทำน้องข้าผนึกไว้
ได้ครับ
มันยังมีชีวิตอยู่หรือไม่
ไม่เคยมาพี่
น้องหลงไม่เคยมาใช่ปะ
ไม่เคย
แต่น้องวินอะเคยมากับพี่ครั้งหนึ่ง
พวกเจ้าได้เห็นสิ่งใดได้ยินสิ่งใดห้ามตอบรับเด็ดขาด
ได้ครับ
ข้าเตือนเจ้าไว้
ได้ครับท่านชาย
ไอ้ปอบมันเริ่มมีกี่แล้ว
ท่านชาย ได้ยินเสียงได้ยินเสียงน้องหลง
มันเริ่มมีกี่แล้วเจ้าเอาลองข้ามา รีบมาซะ
น้องหลงเร็ว
เฮ้ย ทำไมมันคุ้นหูคุ้นตาอย่างนี้ มันที่ผมเคยมาพี่
เจ้าเป็นสิ่งใด
ขอตั้งกล้องก่อนนะพี่
ลิ้นเจ้าผันหรือ
ขอตั้งกล้องก่อนนะเร็วน้องหลงตั้งกล้องนี้มาตั้งกล้องกับพี่เร็ว
เจ้าทำแล้วเจ้าก็เชิญเถิด
เอ๊ะของผมเรามาดู
ข้าดีว่าทำน้องข้าเป็นเจ้าไว้ เจ้าดูมือเป็นสุขเลยสิ
เฮ้ย
ท่านชาย
ทำไมกล้องผมมันดำเงียบแล้ว
เดี๋ยว ดูหมดดูปอบดำดิดูปอบดำน้องหลงเจอไหม
พวกเจ้าควรระวังไว้
ได้ครับ
จับตัวข้า
เร็วไปจับท่านชายเร็วไปอยู่กับข้าท่านชายเร็ว
ไม่ทำไม่ทีแล้ว จับตัวข้าไว้
อยู่ทำพิธีอยู่เร็วน้องหลงจับ กำลังทำพิธีอยู่ใช่ไหมท่านชาย
พวกเจ้าจับตัวข้าไว้มันทำอะไรไม่ได้หรอก
ได้ครับ
พวกเจ้าห้ามปล่อยมือเด็ดขาด
ได้ครับท่านชาย มันกำลังมันมีฤทธิ์เด็ดมากเลยนะท่านชายใช่ไหมในค่ำคืนนี้
เจ้าพูดสิ่งใดข้าเห็นไม่ฟังจะออกเลย ข้าดูจากรูปร่างเจ้าแล้วนี่ เป็นคนที่ได้สยาสินะ
ดูดิมันชี้เราด้วย
มันก็ทำได้แค่นี้เลย เจ้าจึงกลัวเลย ตราบใดที่พระเจ้าไม่ปล่อยมือ พระเจ้าก็จะรอด น่าขำดีๆ
อะไรก็ใช่
เจ้าจับมือข้าไว้
ใจ
เจ้าทนไปซะ
โอ้ ทรมานเหลือเกิน
เจ้าทนไปก่อน
ท่านชายช่วยด้วย ว้า
พี่เชนน่าจะปล่อยโดนมือแน่ๆ
ข้าบอกเจ้าแล้ว
พี่เชนปล่อยมือพี่
ตราบใดที่เจ้าปล่อยมือ เจ้าเจอดี เจ้าลุกขึ้นมาเถิด
พี่เชนปล่อยโดนมือเมื่อกี้พี่
ใช่พี่ลืมตัวไง
เจ้านี่ซื่อบื้อเหลือเกิน ข้าคนมาผิดหรือไม่
ใช่มันทำอะไรอีกแล้ว
ตอนนี้มันกำลังจุดไฟ น่าขำดีๆ
ท่านชายเล่นมันเลยไหม
พวกเจ้าโปรดใจเย็น
ได้ครับ
พวกเจ้าจะได้รับยังไงกัน
เดี๋ยวเทียนมันติดนะ
ยังไงเจ้าพูดยังไง มันทำอะไรไม่ได้หรอก
เหมือนเทียนมันจะติดแล้วท่าน
เจ้ายังไม่รู้สินะว่าข้าเป็นใครกัน เดี๋ยวข้าจะเอ่ยชื่อเจ้าฟัง เจ้าหัดดูใจล่ะ
มันไม่ฟังเลยครับท่าน
มันทำสิ่งใดแล้ว
เฮ้ย
เจ้าจับข้าไว้
เทียนมันจะติดแล้วท่าน
ดับแล้วมันเค็มดับแล้ว
เจ้าถอยมาอยู่หลังข้าเจ้าจะไปข้างหน้าทำไม ข้าดูสิ ว่าวันนี้เจ้าจะทำอย่างไร จะทำให้ข้าตื่นเต้นหรือไม่ ข้าชอบเรื่องนี้ เรื่องอย่างนี้ เฮ้ย
ไปได้แล้ว ไป
เฮ้ย
จะลองข้าไว้
ท่านชายท่านชายมันจะออก
มันออกไม่ได้ไม่ใช่หรอ
เจ้าจะถอยตามเก้า
ถอยก่อนนะ
มันออกไม่ได้ไม่ใช่พี่เชน
มันออกไม่ได้มันออกไม่ได้ท่านหญิงเพชรขังไว้อยู่
ท่านน้องเข้าไปหนุกไว้
มันหาดีอะไรไม่รู้
มาทำได้แค่นี้แหละเจ้าอย่าปวดกลัวไปเลย ถ้าพวกเจ้ากลัว ทีหลังเข้ามาคนเดียว ข้าจะไม่ถึงพวกเจ้าหรอก
มันเหมือนมันจะไม่มีอะไรจุดเทียนแล้วนะ
ใช่
มันหายไปทางไหน
ข้าเวทนาเจ้าเส้นดีไอ้ป๊อบ เอ๊ะข้าสงสารเจ้าเนาะ ที่เราอยู่ในกระต๊อบกระลังแบบนี้
ท่านชายปล่อยมือได้ยังครับ
มาเถิด
ปล่อยมือ
กูไฟมันก็ไม่เห็นแล้วด้วย
ใช่
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูกล้องนิด
พวกเจ้าอย่าคิดว่ามาเชียว
ใช่ครับ
สิ่งเป็นนี้ถึงทำร้ายข้าไม่ได้แต่พวกเจ้า อาจไม่แน่ พวกเจ้า
ครับท่านชาย
มันอยู่หลังข้า
ไปลงลง
มันจะเริ่มแล้ว จับข้าไว้
ได้ครับ
พวกเจ้ารู้หรือไม่
รู้ครับท่านชาย
พวกเจ้าก็ได้เชื่อ ไอ้ป๊อบ เจ้าบังอาจ
มันมีวิชา
ทำไม่ได้เลยเหรอครับ
ทำอะไรมันไม่ได้เลย ก็บอกแล้วกลางคืนนี่มันมีวิชาคมแก่งกล้ามากเลยท่านชายใช่ไหมมันมีฤทธิ์เดชมาก แต่กลางวันมาฤทธิ์ของมันอาจจะน้อย
เล็กน้อยไม่รู้ครับ ถ้ามันอยู่ใกล้ก็แน่นอนเหมือนกัน
เจ้าอย่างเดียวข้าใช่ไหม
มันมีวิธีไหม
งั้นก็เชิญ
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังท่านชายไว้
พระเจ้าลำข้า อดทำสมาธิลำข้าไว้
ว่ามาจะมาทำไม
เจ้าอย่าพร่ำเลย เจ้าทั้งสอง
ครับผม
จับข้าไว้
เป็นไงท่านชายตอนนี้
เจ้าอดใจเย็นเอาไว้
มาไปใกล้ท่านชาย มันทำอะไรท่านชายไม่ได้หรอก
เจ้าคิดว่าเอาข้า เจ้ารู้หรือไม่ว่าข้าเป็นใคร ข้าเป็น ท่านชายแห่งเมืองนคราช
เฮ้ยไอ้ปอบดำมึงทำอะไรอีกอะ มึงอยากลองดีใช่ไหม
แล้วไฟแช็กมันติดได้ไง
ลงมาซะ
โดนเล่นงานแล้วมันโดนแล้วมันโดนแล้ว มันโดนแล้ว ซึ่งตอนนี้นะพี่ FC ทุกคน ซึ่งตอนนี้ท่านชายก็ได้ผนึกมันไว้อีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ เหมือนกับว่าจะผนึกมันไว้ไม่ให้มันอาละวาด
นะทุกคน
เจ้าบุตรเย็นเถิด
สูงไปนิดนึงนะ
ข้าไม่ได้มาร้ายมาดีกับเจ้า เจ้าทำสิ่งนี้เลย ในเมื่อเจ้าขอร้องข้าไม่ปล่อยเจ้า ข้าไม่ได้อยากทำอย่างนี้หรอก
เดี๋ยวเราดูมันก่อนใช่ไหมครับ
ปล่อยข้าไปเถอะ ปล่อยข้า
บัง
พระเจ้าเปิดดูไว้ก่อน ข้าอิจฉาพระเจ้าเหลือเกิน พระเจ้ามาทีไรพระเจ้ายกสิ่งนี้มาได้เลย
มาท่านชาย
ผมจำได้พี่บอกเลยมันเคยทำร้ายผมอยู่
ใช่เหรอ
ใช่พี่
น้องลงเคยมาใช่ไหม
ใช่มันเคยเล่นของใส่ผมอยู่
อืม
ตอนที่ผมมากับช่องพี่แฝดอะพี่
อืม
ผมยังทรมานเลย
เจ้าจะดูไว้
ขอไม่ใช่ สมกับมันนี่นะ
พวกเจ้า
ครับท่านชาย
กลับกันเถิด
และไอ้ปอบดำเนี่ย
เฮ้ยมันอะไร
มันทำอะไรไม่ได้หรอกต้องเข้าไปนึกไว้
เอางี้นะพี่ FC ทุกคน
ไม่ได้มาเอามือออกมา มันก็เจอกันร้อน
เดี๋ยว เอางี้นะพี่ FC ทุกคน ซึ่งตอนนี้ท่านชายบอกให้กลับได้นะเพราะตอนนี้ท่านชายกับท่านหญิงเพชรเขาผนึกรวมผนึกกันแล้วนะครับ มันคงอาละวาดไม่ได้นะพี่ FC ทุกคน เอางี้นะเดี๋ยวผมกับน้องลงนี่จะขอเดินทางกลับก่อนนะยังไงก็คลิปนี้แล้วก็จะ
พวกเจ้าไม่ได้พร่ำ
ครับผมท่านชาย
รีบกลับกันเถิด
ยังไงเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ
วันนี้พวกเจ้า จะมีอันไป
เดี๋ยวตอนนี้ผมขอเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับสวัสดีครับ
เราขออนุญาตเดินทางกลับกัน